ทุกคน รูปปั้นอนุสาวรีย์นะครับพระเจ้าตากสินสมัยทรงพระผนวดเป็นสามเณรนะฮะทุกคนสามเณรสินแล้วก็นี่นะครับพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดสามวิหารนะฮะสามวิหารมีวิหารอะไรบ้าง ฝากติดตามเราพูดไปแล้วในคลิปก่อนนะฮะทุกคนนี่ฮะฝนตกหนักมากเรากำลังจะนี่เอาจักรยานจาก พลัส โฮสเทล มานะไม่นั้นไม่ได้ใช้ทำเวลาขนาดนี้ได้ไปวัดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยทุกคนติดตามทุกช่องทางของเราเลยนะฮะสองช่องทุกคนดูสิ นี่คือวัดสามพระวิหารหมาน่ารักมากทุกคนแล้วก็ในนี้ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะฮะเอ่อนมัสการหลวงพ่อขาวอายุร้อยหกร้อยกว่าปีแล้วก็รวมถึงพระพุทธไสยญาติด้วยนะฮะยาวยี่สิบเอ็ดเมตรอะไรเงี้ยฮะทุกคนดูสินี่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 บรรยากาศดีมากๆทุกคน เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าไปไปกินเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวกะลงกะลาแล้วก็ข้าวมันไก่สองพี่น้องอยู่ตรงแถววัดมหาธาตุเดี๋ยวเราไปกัน นะฮะ เจดีย์สวยไหมฮะเจดีย์หักสวยมากทุกคน นะฮะ ข้างในนะฮะจะเป็นพระนอนพระพุทธไสยญาตินะครับอายุกว่าหกร้อยปีทุกคน นี่ฮะฝนตกครั้งที่สองของจังหวัดอยุธยานะฮะตั้งแต่หน้าร้อนมาหลังปีใหม่ก็ไม่ได้ตกเพราะมันไม่ใช่หน้าฝนนะทุกคน นี่คือพระตำหนักพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ ทุกคน โอ้ยมันกดไม่ลงทุกคน จะถ่ายปน ไว้กระลอกกระลอกกระลอกมามาวิ่งมาเร็ววิ่งมาอืมอืมวิ่งมาเร็ว วิ่งมา จะเล่าอะไรให้ฟังเกิดอาถรรพ์มาก ไม่สามารถถ่ายได้จนอธิษฐานไหว้หลวงพ่อแล้วกดได้ไม่น่าเชื่อทุกคนคือเมื่อกี้กล้องนี้มันถ่ายไม่ได้ไงฮะทุกคนกด play ไม่ได้เพื่อจะ record ไม่ได้ก็เลยเอ๊ะกดเท่าไหร่แม่ก็เลยอธิษฐานนะฮะ <coughs> นึกถึงหลวงพ่อนอนพระหลวงพ่อขาวอะเหมือนกับเราออกมาแล้วไม่ได้ยกมือไหว้ไง ก็เลยปรากฏกดทันทีได้ทำทำได้ถ่ายได้ทันทีอัศจรรย์ไหมใครไม่เชื่อเรื่องนี้อย่าลบหลู่นะทุกคนแต่นี้คือเรื่องจริงเหมือนกับเราไปไหนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทุกคนนี่กระรอก เห็นไหมกระรอกเราต้องขับรถอย่างระวังมากเพราะว่าถ้าเกิดเราเบรกหัวทิ่มแล้วก็ใครมาทำให้เราตกใจอ่ะเราจะขาอย่างไม่ถึงก็จะคว่ำทันทีทุกคน อ้ายตายแล้วแก้วน้ำมันบังช่องนั้นของเราทุกคนมันจะทำให้ตัดไปหรือยังไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลุ้นกันเนาะเดี๋ยวจะผ่านร้านฮิโยกิทุกคน <coughs> ฮิโยโกะคาเฟ่เป็นร้านคาเฟ่ชาหน้าวัดสามปลื้มหน้าวัดแม่นางปลื้มทุกคนท่านจะสับสนนะวัดสามปลื้มนั้นอีกอันหนึ่งนะเจดีย์วัดสามปลื้มแต่วัดที่ลิซ่ามานี่เรียกว่าเป็นวัดแม่นางปลื้มปลื้ม ไอนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคันคอ นะครับ อ๋อที่เขาอ๋อ นะครับ นะครับบรรยากาศเลิศเนาะมีแฮมเบอร์เกอร์ขายมีข้าวถุงขายถ้วยละสามถ้วยเก้าบาทประมาณเนี้ย สองถ้วยแปดบาท แต่ถ้าเป็นแถวท่าโขลงรังสิตก็จะมีราคาแบบสามถ้วยห้าบาทอะไรประมาณนี้ทุกคนราคาไม่เหมือนกันฮะแล้วแต่ตามบรรยากาศค่าเช่าที่ของเขาเศรษฐกิจของเขา อ่ะ กำลังอ่ะนี่ไงวัดแม่นางปลื้มถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราแวะร้านฮิโยโกะก่อนนะฮะ ถ้าใครจำชื่อคาเฟ่ชานี้ไม่ได้นี่ฮะเจอแล้ว ก็จะเรียกว่าไฮก็ได้ไฮโยโกะ นี่ฮะวัดแม่นางปลื้มหลวงพ่อขาวสวยมากโบสถ์สวยจริงๆทุกคน นี่ไงทุกคนนี่ไง ฮิโยโกะเนี่ยทุกคนถึงแล้วคนจ๋า ฮิโยโกะใช่ไหมลูกบางคนจะบอกว่าจำยากต้องบอกว่าไฮโยโกะเขาจะจำง่ายทันทีเลยทุกคนฮิโยโกะเนี่ยฮะอยู่หน้าวัดสามแม่นางปลื้มอย่าสับสนกับวัดสามปลื้มนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมันไก่น้องเคยได้ยินข้าวมันไก่สองพี่น้องป่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกะลาสองพี่น้องอ่ะเขาบอกอยู่แถววัดมหาธาตุนะพี่กำลังเนี่ยกำลังไปเนี่ยก็เลยแบบแวะร้านหนู นะฮะชาเขาอร่อยมากอุ้ย โดนช่องของเราเดี๋ยวก่อนนะเราทักทักทาย ตัดไปหรือยังอ่ะตัดไปอ๋อยังไม่ตัดเนาะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งเอาไว้มั่งดีกว่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทุกคน นี่ฮะวัดแม่นางปลื้มนะครับที่พระนเรศวรเสด็จแล้วก็ลิซ่ามาแล้วก็กรมหลวงเอ่อสมเด็จเอ่อเรียกว่าอะไรนะ พระเจ้าหลานเธอพระราชกิติยาภาก็มาไหว้พระที่วัดนี้แล้วก็วัดสามวิหารด้วยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวกะลาสองพี่น้องกันมัวแต่เมาฮะทุกคน เห็นไหมทุกคนนี้รถตุกๆอยุธยาจะหน้าตาน่ารัก มีร้านห่อหมกปลากรายนะทุกคนตรงนี้เขาขายแบบว่าปลากรายแท้ๆนะครับแล้วก็อ๋อจริงๆสัตว์ประจำสัญลักษณ์จังหวัดของสัตว์น้ำอ่ะเขาบอกว่าเป็นกุ้งก้ามกรามนะไม่ใช่ปลาตะเพียน นะครับทุกคนนี่ช่องนั้นโดนเด้งไปแล้วทุกคนหลุดไปแล้วไม่เป็นไรเป็นคลิปสั้นไปแล้วกันนะครับทุกคนจ๋า นี่คือบรรยากาศอยุธยาในฝั่งมาทางวัดแม่นางปลื้มนะครับ แล้วก็ขวามือนี้จะเป็นวัดอินทารามที่เขาบอกว่าเอ่อดาราเคยมาบวชกันมากนะครับที่วัดนี้ไหว้พระขอพรได้เดี๋ยวนี้จะต้องมาตามรอยดาราหามีไอ้ไข่ด้วยนะวัดนี้หลวงพ่อธรรมจักรขจัดภัยหลวงพ่อโต ที่ลิซ่าเขาผ่านแต่บางคนบอกว่าลิซ่าเข้าไปข้างในนะฮะอันนี้ใครเจอลิซ่าก็ต้องถามแต่ที่แน่ๆเนี่ย เอ่อวัดแม่นางปลื้มเขามีรูปเป็นหลักฐานนะฮะทุกคน ว่ามาจริง นะครับ นี่ฮะ ตรงไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิด